เถิงเรื่องว่าวันว่างๆ เนี่ย หมู่ปี้ๆ เยียะหยังพ่องครับ ส่วนตั๋วนี่ผมชอบหาเมนูใหม่ๆ มาเยียะกั๋นกิ๋นลำๆ ครัวลูกหล้าชอบอะแดปดัดแป๋งเนาะ มันเป๋นเรื่องปกติสำหรับครัวลูกหล้าเนาะ อยากกิ๋นจิ๊นปิ้งกับข้าวสวย เฮาก็นึกว่า เอ๊ะ จะเอาเมนูไหนหามาอะแดปดัดแป๋งหื้อมันได้ลำๆ นี่ กึ๊ดใจ๋ขึ้นได้ เออ อยากกิ๋นแก๋งพะแนงตวย ต๋า ลองจัดผ่อสักกำเนาะ <laughs> ไป มาครับ วันนี้ครัวลูกหล้าก็จะปามาแป๋งแก๋งพะแนงใส่จิ๊นปิ้ง ต๋า มันหอมเหมาะขนาดนะครับ เครื่องก็บ่มีหยังนักเลยเนาะ ส่วนใผตี้เยียะแก๋งพะแนงจ๋างอยู่แล้ว ก็บ่เป๋นหยังเนาะ ก็เยียะต๋ามสูตรของต้านได้เลยเนาะ ก็แค่เอาหมูไปปิ้งแค่นั้นเอง แต่สำหรับคนตี้เยียะบ่จ๋างนะครับ อยากได้สูตรนี่ ลงไปผ่อใต้คอมเมนต์เนาะ ผมจะปักหมุดไว้หื้อครับผม เครื่องแก๋งนี่จัดว่าเด็ด หอม นัว มัน อร่อย เด็ดขนาดผม ส่วนหมูนี่ผมจะใจ๊เป๋นหมูสามจั๊นเนาะ เต้า ตั๋วเนี่ยมันปิ้งยากนะครับ <laughs> ใจ๊ไฟแฮงน้ำมันก็ไหลซั่วซั่ว ไฟบุ้มก็ไหม้เนาะ <laughs> มันต้องอยู่ตี้ฝีมือก๋านปิ้งของกำนะ เถิงจะลำ <laughs> อันปิ้งหมูหยังเสร็จแล้วนะครับ เครื่องพริกเครื่องแก๋งเน้นหื้อต๋ำละเอียดเนาะ ตั้งกระทะ เตรียมไฟ ใส่กะทิ โอ้โห ตั๋วนี้ต้องตี๋หื้อมันแตกๆ หน่อยเนาะ กะทิแตกแล้วใส่เครื่องแก๋งเฮาลงไปครับผม คนหื้อมันเข้ากั๋นนี่ ทีนี้เฮาเติมน้ำล่องแล่งครก หรือว่าน้ำล้างครกเนาะ ตี้เปิ้นฮ้องกั๋นเนาะ ต๋า เด็ดขนาด ตั๋วนี้นี่ขาดบ่ได้เนาะ <laughs> เสร็จแล้วก็ปรุงได้แล้วครับผม ผมก็ใส่น้ำต๋าลปี๊บเหีย ชูรสเหีย ป๋าฮ้าเหีย น้ำป๋าต๋ามใจ๋ชอบเลยครับผม เสร็จแล้วหื้อใส่ผักใส่ไม้ เครื่องชูโรงของมันเนาะ ก็มีอย่างเนี้ย มีใบมะกรูด มะเขือพวง บ้านผมฮ้องแข้งเนาะ ก็ต๋ามใจ๋ชอบเนาะ แล้วก็ต๋ามด้วยหยังครับ ใบโหระพา เต้า ตั๋วนี้มันจะหอมเด็ดขนาดเลย <laughs> ผมชอบขนาดนัก แล้วก็ทีนี้เฮาจะเอาหมูเนี่ยมาตัดหนังออกเนาะ ถ้าเอาหมูไปปิ้งนะ หมูสามจั๊นนะครับ หนังมันจะแข็งเนาะ เหนียวเต้ยเลย ต้องเอาหนังออกเนาะครับ เถิงจะลำ เพราะว่ามันบ่ใจ้หมูกรอบเนาะ <laughs> เสร็จแล้วเตรียมจานจัดเสิร์ฟครับ ภาพออกมาประมาณนี้ครับ เมนูนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป๋นอะหยังตี้ลงตั๋วมากๆ ครับผม กิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆ หมูปิ้งลำๆ โต แล้วก็เครื่องแก๋งนะครับ มันนัว มันหนัวครับเว้ย เออ ตึงหวานตึงเหมาะ สุดท้ายแล้ว ป้อแม่ปี้น้องตี้ชอบเพจนี้ กดไลก์กดแชร์หื้อกำเต๊อะครับผม ขอบคุณครับ ครัวลูกหล้าขอบคุณจัดหนักครับผม จะหื้อลำ เครื่องพริกเครื่องแก๋งต้องซอยถี่ๆ หน่อยนะครับ